Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกผลปีศาจผู้เล่นใหม่ที่โลกเก่ากันนะครับผมก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะฮะ มีผู้เล่นค่าหัว 1,348 อยู่ 1 คนนะครับ อยู่ที่เกาะนี้ปะที่เกาะแรกนะครับไม่อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปสุ่มผลปีศาจก่อนดีกว่านะเผื่อเจอที่เกาะลิงนะครับ ชึบ เกาะลิงก็ไม่เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวผมสุ่มเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับ มา 3 2 1 ป้าบก็ให้ผลสปริงฟุตโอ อย่างเกลือเลย อย่างเกลือเลยอุ้ยผลสั่นสะเทือน โอ้ แลกกัน แลกกัน แลกกันแลกกัน โอเค วันนี้เอาผลสั่นสะเทือนมาให้นะครับ อุ้ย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 หนีกันหนีกัน ก็ขอบคุณน้อง FC ด้วยนะครับผมที่เอาผลสั่นสะเทือนมาให้เนอะ โอ้เห็นเท้าลอยมาแต่ไกลเลยเมื่อกี้นะครับ โอเคผมว่าเซิร์ฟนี้คงไม่ได้แจกนะครับเพราะว่า มีผู้เล่นค่าหัวสูงๆเพียบเลยนะครับ ขอ <laughs> เหรอค่าหัว 2.4 ล้านเนี่ยนะฮะ ก็คือเจ้าของเขาไปแล้วกันนะเผื่อเจ้าของเขาอยากจะแจกนะครับ โอเคเพื่อนคนนี้ก็แจกผลสั่นสะเทือนให้เพื่อนคนนี้ไปแล้วนะครับผม โอเคครับผมก็ผลแรกนะครับผมสุ่มได้ผลสปริงนะครับสุ่มได้เกลือเนาะ โอเคก็เพื่อนคนนี้นะครับเอาผลสั่นสะเทือนมาให้แล้วก็แจกให้แบบผู้เล่นค่าหัว2 ล้านกว่าไปแล้วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ID ที่2พี่จะสุ่มได้ผลอะไรนะครับไปดูกัน โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่2นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ID นี้ผมจะสุ่มได้ผลอะไรแล้วก็เซิร์ฟนี้มีผู้เล่นค่าหัว 1,728 อยู่1คนนะครับ โอ้ ที่เกาะสุ่มผลมีแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลยอะ จะรอดไหมเรานะครับทำไมต้องไป PVP ที่เกาะสุ่มผลด้วย ไม่เข้าใจเลยโดนแล้วมั้งเรา โดนแล้วเรามั้ง โดนแล้วเรามั้ง คนนี้ปะผู้เล่นใหม่ปะ คนนี้ค่าหัว 30,000 นะครับผม โอ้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 ข้างล่างเขาหวดกันแล้ว อย่าตีเราเด้ออย่ามาทางนี้เด้อ โอเคเดี๋ยวมาสุ่มผลที่2กันดีกว่านะครับว่าจะได้ผลอะไรนะครับผม3 2 1ป้าบก็ให้โอ้ ทั้งสปริงทั้งสไปซ์เลยนะครับผมโอ้อย่างเกลือเลยอ่ะ โอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวย้าย ID สุ่มผลต่อดีกว่านะครับผม เกลือแบบ2ผลติดเลยอ่ะ มาดูผลที่3กัน โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่3เนอะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ID นี้ผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูผลที่3กันดีกว่านะครับว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับ3 2 1ป้าบเขาให้โอ้ผลช็อป ทำไมมันเกลืออย่างนี้ โอ้โหอย่างเกลือท่านผู้ชม เอาไหมผลช็อป โอเคเก็บไปแล้วนะครับ ก็คนนี้ค่าหัว 2,373 นะครับเก็บไปแล้วโอ้โหเกลือ3ผลติดเลยท่านผู้ชมโอเคก็เดี๋ยวเรามาดู ID ต่ออ้าวกินด้วย <laughs> กินด้วยนะครับผมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอ้า <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเรามาดู ID ต่อไปกันดีกว่านะครับว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะไป โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่4นะแล้วก็เซิร์ฟนี้มีผู้เล่นค่าหัวศูนย์อยู่1คนด้วยนะครับ ชื่ออะไรนะ เนี่ยนะครับผมคนนี้นะเป็นคุณผู้หญิงนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรใน ID นี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน มันคงไม่เกลือ4ผลติดหรอกมั้ง มา3 2 1ป้าบ โอ้โห ผลไม่ซ้ำเลยนะครับผม ผลสปริงเนี่ยฮะผลหนามผลบาร์กี้แล้วก็ผลระเบิด โอ้ เอาไปทิ้งไว้เกาะแรกแล้วกันนะเผื่อมีคนจะเอานะครับ ก็เดี๋ยวผมมาโยนผลระเบิดทิ้งไว้แถวนี้แล้วกันนะครับผม โอเค โอ้โห มาเดี๋ยวเรามาดูอีก ID หนึ่งกันดีกว่านะครับว่าจะได้ผลอะไรนะไป โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่5นะครับ ก็มีผู้เล่นใหม่ค่าหัว 1,000 นะครับผม 1,500 กับ 1,900 นะครับอย่างละคนนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรใน ID ที่5เนาะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรใน ID นี้เนาะ ID ที่5นะครับผม มา 3 2 1ป้าบเขาให้โอ้ผลช็อป โอ้ เข็มแบบต่อเนื่อง เข็มแบบต่อเนื่อง โอ้โหสุดยอด สุดยอดสุดยอดโอเคครับผมก็เดี๋ยวขอเปลี่ยน ID แล้วกันเนาะ5 ID ดีครับผมเข็ม5ผลรวดเลย นี่มันคือคลิปสุดยอดแห่งการสุ่มผลเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหเดี๋ยวมาดูอีก2ผลไปมาดูอีก2ผลนะครับผมไป โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่6นะแล้วก็มีผู้เล่นค่าหัว 1,100 อยู่1คนนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ID นี้ผมจะสุ่มได้ผลอะไรเนาะ มา ID ที่6นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มา3 2 1ป้าบ อุ้ย ไม่จริงใช่ไหม โอ้6 ID ท่านผู้ชม โอ้ มันอะไรจะขนาดนั้น โอเคมาเดี๋ยวเรามาดู ID สุดท้ายกันดีกว่านะครับว่าจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับ โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID สุดท้ายแล้วก็เซิร์ฟนี้มีผู้เล่นค่าหัวหลักร้อยอยู่2คนนะครับ ก็ไม่ได้อยู่ที่เกาะนี้ปะ ก็เขาไม่ได้อยู่ที่เกาะนี้นะครับ คิดว่าน่าจะอยู่ที่เกาะลิงไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรใน ID สุดท้ายเนาะ ชึบ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ID สุดท้ายนะฮะจะเกลือหรือเปล่า <laughs> ถ้าเกลือ7ผลติดนี่มันก็เกินไปเนี่ยฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกัน3 2 1ป้าบ โอ้ ผลยาง ผลยางมาแล้วท่านผู้ชม โอ้โหคลิปนี้มันสุดยอดจริงๆนะท่านผู้ชม สุดยอดแห่งการสุ่มผลนะฮะ โอ้โห สุดเกลือแห่งปีเลยนะฮะสุดเกลือแห่งปีเลยคลิปนี้นะ โอเคก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมน้องๆก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่จากทางช่องเราด้วยเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.